สังข์ ดอกสะเดาค่
นี่ เออ
ครับสวัสดี
ะ
มันตู้ไงพี่พี่เด่น
ครับน้องเต้ยดอกสะเดาศรี
ศรี
ข้างหลังมัน
สุดา
สุดา
ตู้ไง
สากล
สากล สุขใจ
เอ
เฮ้ย
้
อุ้ยยังจำได้อีก
ย <laughs> นามสกุลเธอยาวมากครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีต่อด้วยนะคะ
เต้ยศรีสุดาดอกสะเดาสากลสุขใจ
มีต่อหลายนามสกุลค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ที่สั่งแล้วคะ วันนี้วันนี้เรามางานพี่โอบะเนาะ
ครับ มา มาขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่อะ
ขึ้นที่แรกหล่น
ขึ้นทีแรกหล่นทำไมบ้านเก่าเขาไม่ขึ้นนะคะ
ก็บ้านเก่ามันขึ้นมาแล้วไงอันนี้บ้าน
อ๋อ มันขึ้นมาแล้ว นี่บ้านใหม่
ขึ้นมาก็ขึ้น
<laughs> งง
น้องเมย์เมื่อกี้ซุบซิบอะไรกันคือยังไง
บ้านเก่า ก็ขึ้นบ้านเก่านั่นแหละ
ใช่ค่ะเรา
แต่ขึ้นใหม่ไง
น้องเมย์
วันนี้มากับใครคะ
ขึ้นที่แรกหล่น
น้องเมย์ซุบซิบอะไรกันคือยังไงอะไรยังไงห้องพักยังไงอะไร
มากับมเหสีครับ โสเพณีศรีสำเพ็ง
สีสำเพ็งอ่ะพี่เกดนะคะ
เขาบอกตลกมีเมียสวยทุกคน
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องจริงไหม
ก็ดูนี่ก็
ยืนยันโดยหลักฐานนะคะ เห็นอยู่นะ
อ่าประ
เคยสวยเคยสวย
เอ อเห็นอยู่นะ
ประจักษ์ ประจักษ์แก่สายตาหรือยังล่ะ
เคยสวย
ว่ามันไม่เป็นความจริงเสมอไป
เคยสวยอยู่ เนาะ
เคยสวย